สวัสดีค่ะ สวัสดีต่ออีกรอบค่ะ ก็จะมารีวิวต่อคลิปที่แล้วนะคะ ที่ว่าลงตัวไหนไปก่อนแล้วก่อนที่จะเมคอัพแต่งหน้านะคะ คลิปตัวนี้ก็จะเป็นคลิปเมคอัพการแต่งหน้าของฉบับของอิ๋วเองนะคะ ก็จะเป็นเมคอัพตาก่อนเลยนะคะ ว่าจะมาแนะนำให้ดูว่ามันมีตัวไหนบ้างนะคะวันนี้จะมารีวิวให้ดูนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็จะแนะนำตัวนี้เลย Drawing Eyebrow นะคะ ดินสอเขียนคิ้วของ Etude นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ สีน้ำตาลดำนะคะ ซึ่งอยู่ใช้เป็นประจำแล้วก็จะมีสองหัวนะคะ จะเป็นหัวแปรงปัดนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัว นี่สายเขียนคิ้วจะเป็นหัวตัดนะคะ ทำไมจะเป็นหัวตัด เดี๋ยวจะมาเขียนให้ดูกันนะคะ ว่ามันดียังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ปัดเอาฝุ่นแป้งเมื่อกี้ออกก่อนนะคะ ที่เราแต่งหน้า แล้วก็จัดระเบียบรูปคิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Etude นะคะ ก็ที่อยู่เขียนคิ้วก็จะชอบเขียนแบบให้หัวหักนะคะ ให้คิ้วแบบหักมุมตรงนี้ นี่นะคะ ก็จะเขียนประมาณนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวก่อน ขอกระจกเสริมอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้นะคะ ลากมาแล้วก็ตวัดมันลง รูปแบบคิ้วนี่จะบอกว่าเขียนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าโครงหน้ากับรูปคิ้วของคนเรามันจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีเทคนิคการเขียนคิ้วของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ของอิ๋ว แต่ของอิ๋วแล้วนี่อิ๋วจะชอบแบบเขียนแบบหักแบบนี้ มันจะดูแบบไม่รู้สิชอบอะ ก็จะมารีวิวสีของดินสอเขียนคิ้วให้ดู ก็จะเป็นออกสีแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ Drawing Eyebrow นะคะ จะเป็นสองหัว สะดวกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาประหยัด ถ้าราคาไม่ประหยัดเราจะไม่ใช้นะคะ ที่เป็นคอนเซ็ปต์ของอิ๋วเอง แล้วก็อย่างที่สองเลยนะคะ ก็จะมาลงตานะคะ พอเราได้คิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเติมนี่อีกนิดนึงก็จะมาลงตานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Bling Bling Eye Stick นะคะ ซึ่งเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็หลายคนก็สนใจและซื้อไปใช้ดูนะคะ หลายคนก็ชอบบอกว่าทำให้ตาสว่าง ที่จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ สีขาว ก็จะเป็นเนื้อแท่งแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลย ก็ที่เอาเอามาใช้ก็คือจะลงหัวมุมตา ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ จะทำให้เราตาสว่าง ลงแค่ตรงนี้นะคะ ลงแค่หัวมุมตา นะคะ ก็ใช้นิ้วมือเกลี่ย นี่นะคะ ก็จะทำให้แบบตาเราสว่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มีกากเพชรแบบวิ้งวิ้งบิงบิงตามชื่อยี่ห้อเลยนะคะ ก็ต่อมาก็จะเป็นบิงบิงเหมือนกัน แต่เป็นเป็นบิงบิงรุ่นใหม่ เพิ่งออกใหม่จากอินทูดี้เลยนะคะ เป็นสีใหม่ นี่ตัวนี้จะเป็นนี่บิงบิงเหมือนกัน แต่เป็นสีนี้ สีออกแชมเปญหน่อย ตัวนี้จะเป็นเบอร์เก้านะคะ เมื่อกี้เป็นเบอร์หนึ่ง ก็จะเป็นแท่งออกประมาณแบบนี้ สีน้ำตาล สีจริงเขาจะออกสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลทองทองหน่อย แต่ไม่ได้แบบทองเยอะมาก ก็จะเป็น เดี๋ยวก็จะใช้ตรงนี้นะคะ ใช้ทาให้ทั่วเปลือกตาเลย นี่ อย่างเมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ลง primer ตา จะบอกว่ามันจะทำให้แบบสีอายแชโดว์ของ ของเราเนี่ย เมคอัพตาเนี่ยมันดูเข้มขึ้นมานะคะ ก็ใช้มือเหมือนเดิม คอนเซปต์สเต็ปมือเกลี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ การแต่งหน้าแบบง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นสีขาวบิงบิงสีขาวเบอร์หนึ่งค่ะ แล้วก็นี่เป็นบิงบิงเหมือนกันเบอร์เก้านะคะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ palette อายแชโดว์ที่อยู่ใช้นะคะ ก็จะเป็น Chanel นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สีที่อยู่ใช้ก็คือจะเป็นสีนี้เลย สีนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็ใช้เกลี่ยแค่ตรงนี้ ให้ตาดูมีมิติเฉยๆค่ะ จะบอกว่าสีอายแชโดว์ติดติดชัดมากเลย เพราะว่าลง primer ตาเมื่อกี้ ทำให้สีอายแชโดว์แบบเด่นขึ้นมาเลยค่ะ อ่าฮะ ก็ลงแค่ตรงนี้ก็พอ จะทำให้ตาเราแบบ เห็นไหมคะ มันจะไล่สีจากสีขาว แล้วก็สีไอสีทองเมื่อกี้นะคะ สีทองแชมเปญเมื่อกี้ แล้วก็สี palette ของ ไอ Chanel สีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แหละ สเต็ปง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย แนะนำเลยอะ primer ตาแบบโอเคเลยอะค่ะ ทำให้อายแชโดว์แบบเด่นขึ้นมาจริงๆอะ ทุกทีมันไม่ได้เด่นขนาดนี้นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่แหละ ที่อิ๋วแต่งทุกวันนะคะ ที่ไปมอแล้วก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็ เสร็จแล้วก็จะนี่ นะคะ ลงตรงนี้อีกทีนึง นะคะ แล้วก็ใช้มือเกลี่ยบางๆนะคะ ก็จะเห็นว่าตาแบบดูมิติ ดูมีมิตินะคะ ก็จะเห็นเป็นมุมๆ เป็นการไล่โทนของเฉดสี เนี่ยค่ะ ที่อิ๋วแต่งตาก็จะมีแค่นี้แหละ เมคอัพตานะคะ ต่อมาก็จะเป็นอายไลเนอร์ของโอไมลาจะขอสารภาพว่า ใช้จนสติกเกอร์เขาลอกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนที่นี่อิ๋วจะมีเทคนิคมาบอกว่า ก่อนที่อิ๋วจะกรีดอายไลเนอร์เนี่ยอิ๋วจะลงตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Proof สิบ Auto Pencil นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็น บี เค แปดศูนย์สอง เป็นสีดำนะคะ ข้างในจะมี ไอ้แท่งมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมี glitter วิงวิงด้วย เห็นปะ อ่าฮะ มันจะมี glitter ผสมอยู่นะคะ ก็จะลงตรงนี้ก่อน ลง นะคะ แล้วก็แนะนำว่าเทคนิคนี้สำหรับคนที่แบบเขียนอายไลเนอร์ไม่ค่อยเป็น ตวัดหางไม่ค่อยเป็นก็ลงไอ้ตัวนี้ก่อนนะคะ ลงดินสอตัวนี้ก่อน นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ลงมุม นี่นะคะ ก็จะบอกว่ามันไม่เยิ้มนะคะ ตัวนี้ confirm ไว้เลยว่า ไม่แพนด้า ไม่เยิ้มนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองตา เขียนง่ายเป็นเนื้อเจลแบบอัดแท่งค่ะ ก็จะเขียนแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยลง แล้วค่อยลงแบบอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์หนึ่ง เป็นของ Etude เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาอยู่เห็นพี่หญิงแย้รีวิวด้วยอ่ะ เขาใช้อายไลเนอร์ตัวเนี้ยทา เพิ่งเห็นเมื่อกี้แล้วแบบเอ้ย ก็เลยหยิบมารีวิวให้ดู ก็เขียน เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอกระจก นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เนื้อจะเป็นแบบนี้ ค่ะ เนื้อจะแบบ ไม่ติดเกลี่ยง่าย เมื่อกี้อยู่ลงไอ้ Proof สิบ Auto Pencil นะคะ จะทำให้แบบมันจะเป็นสีเนื้อ มันจะแบบเนียน มันจะไม่ทำให้แบบตาเราแบบ แบบยังไงอะ ออกมันๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นสีเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็ตวัดอายไลเนอร์ปกตินะคะ แล้วก็ลงตัวนี้อีกอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ เซตอาย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ การแต่งตาของอิ๋ว กรีดอายไม่เท่ากัน แป๊บนึงนะ อือฮึก็ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่า ปัดบลัชออน แล้วก็ใส่ลิปแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะบอกว่าแนะนำเลยเดี๋ยวมาแนะนำ primer ตัวนี้ก่อนว่า เดี๋ยวจะมารีวิวนอกรอบว่า เฮ้ยมันเจ๋งจริง มันทำให้แบบอายแชโดว์ของเราอะเห็นปะชัดขึ้นเพราะเมื่อกี้ใส่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูคลิปต่อไปกันละกันค่ะ บ๊ายบาย